คำสั่งเดียวเลยเป็นฟังก์ชันเดียวโอเค เรื่องของตัวแปรเมื่อสักครู่พูดไป เดี๋ยวเราจะใช้ตัวแปรมาผนวกกับอันนี้นิดนึงนะครับ เพื่อความเข้าใจเพิ่มเติม เอ๊ะ สมมุติว่า ผมเล่นหลอดเดียวก็ได้สีแดง หรือพี่จะเล่นหลอดอื่นก็ไม่ว่ากัน ตรงนี้มันเป็นตัวเลขเลย ถ้าผมจะให้มันค่อยๆสว่างขึ้นทำไง พอเข้าใจไหมครับโจทย์แบบนี้เราจะแสดงว่าเลขนี้ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆสิ แล้วเราจะเปลี่ยนยังไงโหลดโปรแกรมใหม่เหรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเปลี่ยนเลขโหลดใหม่เปลี่ยนเลขโหลดใหม่ไม่ มันต้องทำได้อัตโนมัติ อ้าว เพราะฉะนั้นเลขตรงนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็ต้องกำหนดให้มันเป็นตัวแปรสักตัวหนึ่งจริงไหม แล้วก็ให้มันเปลี่ยนค่าได้ จริงไหมครับ เพราะมันเป็นตัวแปร มันเป็นตัวแปร คือตัวแปรคือตัวที่เรายังไม่รู้ว่าเลขอะไร แล้วเราเปลี่ยนค่ามันได้ อ่ะ ไอตัวแปรมันก็เริ่มมามีประโยชน์แล้ว ถูกไหมครับ ว่าทำไมเราต้องมีคำว่าตัวแปร เดี๋ยวผมลองดูนะครับว่า แบบนี้ สมมุติข้างบนนี้ครับ เราจะใช้ตัวแปรในโปรแกรมนี้ ทั้งโปรแกรมเลยนะ คือเขาเรียกว่าเราจะประกาศตัวแปร เช่น ผมประกาศตัวแปรชื่อ int นะครับ bright b i g h t ness นะครับ ผมประกาศตัวแปรไว้ตัวแปรหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้ได้ทุกๆในทุกฟังก์ชันเลยคำว่า brightness เมื่อตอนแรกเมื่อสักครู่นี้เราประกาศตัวแปรไว้ในฟังก์ชัน มันจะใช้ได้เฉพาะในฟังก์ชันนั้น พอออกนอกฟังก์ชันปั๊บมันหายไปเลย คือไม่จองพื้นที่ในแรมไว้อีกแล้ว แต่ถ้าผมใส่ไว้ข้างบนก่อนโปรแกรมทั้งหมดเนี่ย คือไอ้ brightness เนี่ยมันจะเรียกตรงไหน คือเรียกตรงไหนก็ได้ ใช้ตรงไหนก็ได้ก็เขาเรียก global variable เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน คือมันก็จะง่ายๆหน่อย พอเราให้มันจองพื้นที่ไว้พื้นที่หนึ่งแล้วนะครับ เป็นแบบ int ก็คือว่า integer ก็คือจองไว้2ไบต์ พอเราจองเสร็จปั๊บ เราต้องกำหนดค่าไปก่อนว่าค่าแรกที่เราจะให้มันอยู่ในพื้นที่นี้คือตัวเลขอะไร เป็นเลขอะไรก็ได้นะที่อยู่ในระหว่าง0ถึง6535 นะครับ ก็คือ ผมก็บอกเป็นเลข0แล้วกันนะครับ ไอ้ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่า compiler บางตัวเนี่ยเขาถ้าเราประกาศตัวแปรไปแล้วเราไม่กำหนดว่ามันเท่ากับ0ตั้งแต่ต้น บางตัวมันไม่มากำหนดให้เราคือมันอาจจะเป็นเลขอะไรก็ได้เข้าใจไหมแบบเปิดขึ้นมาใหม่เราไม่รู้ว่า logic 1010 ตรงนั้นเป็นอะไรมันอาจจะเพี้ยนเพราะนั้นเพื่อทางที่ดีพอเราประกาศตัวแปรปั๊บเรากำหนดเลยว่าเลขเริ่มต้น0นะหรือจะเป็นเลขอื่นก็แล้วแต่ ทีนี้ ผมก็บอกว่า pin mode LED output ผมตัดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะ เวลาเราตัดเราไม่อยากลบ แต่เราไม่อยากให้มันประมวลหมด เราทำอย่างนี้พี่พอทราบใช่ไหมครับ slash slash มันจะข้ามบรรทัดนี้ไป แต่เราไม่อยากลบ เพราะในอนาคตเราบอกเราอยากอาจจะใช้ใหม่นะครับ เราก็ขอ slash slash มาที บรรทัดนี้ผมก็ slash slash ไป ทีนี้ถ้าผมเอาคำว่า brightness นะฮะ มาใส่ตรงนี้ ปึ๊บ LED มันจะสว่างด้วย PWM ค่าเลขอะไรครับ ใช่ พี่ก็เข้าใจเรื่องตัวแปรแล้วก็คือตัวแปร เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะให้มันสว่างด้วย100ผมก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ถูกไหม เนี่ย100โอเคไหม ทีนี้ปัญหาคือว่า แล้วถ้าผมอยากจะให้มัน ค่อยๆสว่างขึ้นน่ะ จากศูนย์น่ะ ผมก็เริ่มต้นที่ศูนย์ก่อนที่เดิมก็ไปปรับไว้ที่ศูนย์ พอผ่านบรรทัดนี้ไปปั๊บมันเกะกะนะ เดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่ก็ได้ เดี๋ยวมันจะสร้างความสับสน delay ผมก็ลบไปก่อน พอมันทำบรรทัดนี้เสร็จปั๊บ ปุ๊บมันจบโปรแกรมใช่ไหมมันจบบรรทัดแล้วมันก็ขึ้นมาทำใหม่ มันก็สว่างเท่าเดิม ศูนย์ใช่ไหมครับ ผมอยากให้มันเพิ่มเป็นหนึ่งผมทำไงครับ อันนี้เดาได้ไหม
ใส่หนึ่ง
ใส่หนึ่ง ทำอย่างนี้ครับ brightness นะครับ ผมพิมพ์ใหม่ บรรทัดถัดมาสิ่งที่โปรแกรมทำคือ ให้ตัวแปรนี้ มีค่า เท่ากับค่าของมันเอง บวก
หนึ่ง
1
อ๋อบวกไปเรื่อย
ใช่ พอมาบรรทัดนี้ปั๊บ มันจะบอกไว้ คือถ้าเป็นเลขนี่คงจะผิด x เท่ากับ x บวก1มันไม่ใช่ใช่ไหมแต่ในภาษาคอมพิวเตอร์มันไม่ได้หมายความว่าเท่ากันอย่างนั้น คือหมายความว่า เอาค่าตัวแปร brightness เนี่ย ตอนนี้ที่จะเข้าไปใหม่เนี่ย มีค่าเท่ากับของเดิมที่มันมีอยู่แล้วบวกไป1 ตอนแรกเป็น0บวก1เป็น1 1 ก็จะไปอยู่ใน brightness โอเคไหมครับ แล้วก็จบโปรแกรม
ๆแล้วก็
จบโปรแกรมปั๊บขึ้นไปทำใหม่ ขึ้นไปทำใหม่ตอนนี้ light analog write LED pin R ก็คือ brightness ตอนนี้จะเป็น1 ถูกไหมครับ เพราะตะกี้เก็บไว้1ไว้ใน brightness ถัดมาพอเสร็จปั๊บบรรทัดนี้ brightness เท่ากับ brightness บวกอีก1 ตอนนี้
เป็นสอง
ก็เป็น2 ก็บวกขึ้นไปอีก 1 ก็เป็น2
มันก็บวกไปเรื่อย
จนถึง100
ๆ255
จนมันจะบวกไป ถ้าทำอย่างนี้นะครับ มันจะบวกไปเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดแล้วเลขมันจะเป็น 65536 แล้วมันก็จะเป็น0 เพราะว่าเราประกาศตัวแปรนี้ไว้เป็น
อ๋อเราเป็นอิน อิน
integer ซึ่งมันไม่โอเค แต่เดี๋ยวค่อยๆไป แล้วทีนี้ถ้าเราทำอย่างนี้จริงๆ เราจะไม่เห็น LED ค่อยๆสว่าง เพราะว่า
มันนาน
มันเร็ว บรรทัดนี้พอทำบรรทัดนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พลืดเสร็จเลย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราบวกเราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเราต้อง delay มันไว้
เราต้องมี delay
ใช่ มันจะเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราก็ delay ไว้สัก
ร้อย
100 แล้วค่อยบวกใหม่ แล้วในกรณีที่บวก1มันไม่ทันใจเราเอาเราบวก10ก็ได้ เพิ่มทีละ step
ให้มันสว่าง
ใช่ครับ ก็ไม่รู้ว่าพี่จะเขียนเองหรือว่าพี่จะเอาแบบก๊อปไปเลย ถ้าก๊อปไปเลยก็
ก๊อปไปเลยครับ
นี่โอเค ก็สามารถก๊อปอันนี้ไปเลยได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมขอ compile ดูก่อนเนอะว่ามัน
สมองไม่ค่อยดี ฟาทีกบ่อย
ผ่านไหม เดี๋ยวเกิดโค้ดไม่เรียบร้อย อ๋อลืมบรรทัดนี้นี่ กด compile ก่อน ตรง delay 100ผมลืมใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมไปเพิ่มให้ ตรง delay 100ต้องมี semicolon นี่คือข้อเสียของ ภาษาที่มันต้องพิมพ์ไม่ใช่ภาษาบล็อก คือ logic เราถูกอะแต่เราลืมพิมพ์อันนี้มันก็ไม่ผ่านแล้ว แต่ถ้าเป็นภาษาบล็อกอะมันไม่มีการพิมพ์ผิดอยู่แล้วถูกไหมเราเรียง logic ถูกเราลากมาแปะลากมาแปะลากมาแปะยังไงก็ไม่มีปัญหา อ่ะก็ลองดูครับ เดี๋ยวมันจะบวกไปเรื่อยๆ แล้วลองดูว่าพอมันเกิน 255เงี้ยหลอดมันเป็นยังไง ค่ามันก็เพี้ยนไปหมดแล้ว
ไม่ดีเลยอ่ะ
delay 100
อ๋อ
ใส่ semicolon
ดูเปลี่ยนสีด้วย
อุ๊ยโทษครับ
มันไม่ได้เปลี่ยนสีแต่มัน
อัพยัง ไม่ต้องอัพก็ได้
เออมันไม่
ก็เร็วมาก
ที่นั่นมันควรจะสว่างเพิ่ม
สว่างเออ นะ
สว่างเร็วมาก ถ้าเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไม่ delay มันจะปรี๊ด
delay
ดีเลย 100
มาก
วนแล้ววนแล้ว5.2 400
ก็พยายามจะเปลี่ยน
อ๋อ มันเป็นเหมือนลักษณะกระพริบครับถ้าใส่ delay เป็นศูนย์
ใส่ delay เป็น0มันเร็วมากไงครับ
มันเร็วไง
ครับมันเหมือนจะกระพริบ
มันเหมือนปลื้ดคือมันเร็วแบบชนิดที่ว่าเร็วมากนะครับ การเปลี่ยนบรรทัดหนึ่งเป็นบรรทัดหนึ่งเนี่ยมันระดับ microsec อะครับ คือเรามองไม่เห็นเลย
แล้วลองไป วิหายไปเลย
ใช่มันลงโปรแกรมอยู่
แล้วค่อยมา อ๋อ ไม่
อ่ะทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงเป็นเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนแต่มันเป็นการ programming อย่างที่ผมบอกไปว่า
สว่างนะ
ถ้าผมทำอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็บวก10 10 10 ไปเรื่อยๆใช่ไหมพอ255มันก็เพิ่มไปอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำก็คือเราถ้ามัน 255 แล้วเนี่ย เราจะให้มันหยุด คือเราจะไม่ให้มันไม่ใช่โปรแกรมหยุดนะ คือหมายถึงว่าเลขจะต้องไม่เกินโปรแกรมมาวิ่งอยู่ไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเราก็ใช้คำสั่งที่ชื่อว่าถ้า พูดเป็นภาษาไทยก็คือถ้า
อีเมล
ค่า brightness เนี้ยมันมากกว่า 255 ก็ให้มันเท่ากับ 255 นั่นแหละ เข้าใจไหมครับ อันนี้เป็นคำพูดใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์คำพูดนี้เข้าไป
อาจารย์ครับ
ครับ
ก่อนที่จะมาคำสั่ง if else ครับอาจารย์
ครับ
อยากเห็นแบบให้มันสว่างตามค่าที่เราใส่ไปครับอาจารย์ จะโปรแกรมไงครับ
ถ้า
คือจะกำหนดค่า brightness นะครับอาจารย์
ก็สามารถกำหนดตั้งแต่ข้างบนนี้ได้เลย
เหมือนถ้าเปรียบเทียบ Python เหมือน input นะครับอาจารย์แล้วเราก็ใส่ค่าลงไป แล้วมันก็ แสดงผลตามค่าที่เราใส่
brightness มันบวกทีละ10แล้วไง
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยน อันนั้นอาจจะต้องใช้เป็นมี input เพิ่มอีกอันหนึ่ง เพื่อที่จะมากำหนดเป็นเลขอะไรถูกไหมแต่ตอนนี้มันอัตโนมัติอยู่ เดี๋ยวเราทำให้มันเป็นอัตโนมัติก่อน
ไปเรื่อยๆก่อน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับ เราค่อยใส่ input ไปในทิศทางอาจจะเป็นการกดปุ่ม
ได้ครับ
นะครับ อ่ะ ผมก็พิมพ์เข้าไป if ก็คือถ้าใช่ไหม ตรงนี้เดี๋ยวขอเว้นโล่งๆไว้แล้วกันเนาะ if ใส่วงเล็บ brightness ถ้า brightness นะครับ มีค่ามากกว่า 255 เข้าใจไหมครับ เหมือนกับเขียนตรงๆดังนั้นสิ่งที่ถ้ามันจริง
เท่ากับ เท่ากับ
สิ่งที่ทำก็คือจะอยู่ในวงเล็บนี้ ถ้า brightness มีค่ามากกว่า 255 เราจะให้ brightness มีค่าเท่ากับ 255 หรือจริงๆ ตรงนี้จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับก็ได้นะครับ แต่มันก็
เอามากกว่าเท่ากับเลยครับ
ได้ผลเดียวกัน
ไอ้นั้นลบทิ้งเลย
อันไหนครับ
อันนั้นต้องลบทิ้งนะไม่ต้อง
ข้างบนน่ะเหรอครับ
ไม่เท่ากับ
ก็มากกว่าเท่ากับไง
ก็มากกว่าเท่ากับครับ
ก็ต้องมากกว่า
ไม่แล้วข้างล่างมันเท่ากับอยู่แล้วมันจะซ้ำไหมครับ
ไม่อ๋อ
ไม่
ตรงนี้มันเช็คครับ
มันกำหนด
ตรงนี้คือตัวเช็คว่าค่า brightness เนี่ยมันเกิน 255ไหม เท่ากับ 255ไหม ถ้ามันเป็น 255 256 หรือมากกว่านี้เป็นต้นไป มันจะกลับปรับกลับมาให้มันเท่ากับ 255 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเท่ากับตัวนี้คือการกำหนดค่าให้อันนี้มาใส่ไปในนี้ ถ้าตรงนี้บวกไปเช่น step ตรงนี้มันเป็น 250 พอบวกเพิ่มไปปั๊บเป็น 260 พอมาเข้าตรงนี้มันก็เช็คว่า 260 brightness เนี่ยมันมากกว่า
มันก็เป็น255
มันก็กลับมาเป็น 25 เหมือนเดิม ใช่ครับ ก็อันเนี้ยคือการใช้ if compile แล้วผ่านก็แสดงโปรแกรมนี้ โอเคได้
ยังไม่มี else
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าหลอด LED เนี่ยมันค่อยๆสว่างขึ้น พอจนสว่างสุดปั๊บมันก็หยุดเลย
else แล้วก็เอา not
แต่โปรแกรมไม่ได้หยุดนะ เข้าใจใช่ไหมครับ โปรแกรมมันยังทำต่อ มันก็ทำว่าพอไปบวกอีกปั๊บมันก็บอก255 255นี่หว่าอย่างนี้
คืนหม้อแล้ว
นี่ก็คือการใช้คำสั่งที่ชื่อว่า if แล้วผมก็ขอปรับโปรแกรมเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกัน ไอ้เลข 10 เนี้ยคือเลขที่เป็น step บางครั้งเราอาจจะอยากจะให้มันบวกทีละ 10 บ้างอ่ะ บางทีเราก็อยากให้มันเร่งขึ้นเร็วๆก็เป็น 20 อย่างนี้ใช่ไหม หรือบวกทีละ
แรนดอม
20 ก็ใช้ตัวแปรอีกตัวหนึ่งก็ได้ เช่นอย่างนี้ผมบอกว่าผมอยากจะเปลี่ยน ผมอยากจะเดี๋ยวผมก็เอาอยากจะ 10 บ้างอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะ 20 เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวก็จะ 30 ผมก็ใช้ชื่อนี้ละกัน FADE เปลี่ยนไปเป็นชื่อเลยนะครับ AMOUNT แล้วผมก็เอาอันเนี้ยไปเป็นตัวแปรเหมือนกันนะครับ int แล้วก็ fade amount ตอนแรกผมก็ต้องการแค่ 10 อย่างนี้ก็ได้นะครับ
Fade amount
ก็ถ้าเกิดผมอยากจะบวก 20 ผมก็แก้ตรงนี้ หรือถ้าเกิดผมมีกลไกอื่นๆที่จะมาเปลี่ยนเลข fade amount ผมก็เขียนไว้ในโปรแกรมได้ว่า fade amount ผมจะเปลี่ยนไปเป็นเท่าไหร่ก็ตามใจผม อย่างเงี้ยครับ
มันจะบวกแบบไหนนะครับ
จะบวกแบบไหนคือยังไงครับ
Fade amount เนี่ย
fade amount ตอนนี้เป็น 20
ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วบวกขึ้นยังไง
ก็อ๋อ ก็พอสมมติปุ๊บ 20 pin mode LED pin นี้อ่านไปปั๊บ analog write ครั้งแรกที่มันเข้ามา LED ก็คือขา 10 จะสว่าง 0 ไม่คือไม่ติด มาบรรทัดนี้ brightness เท่ากับ brightness บวก fade amount ก็หมายความว่า
บวก20 0บวก20
0 บวก 20
มันก็คือ 20
มาใส่ไปใน brightness ตอนนี้ brightness เป็น 20 แล้ว
แล้วก็บวก
ถัดมาเช็ค ไอ้นี่มากกว่า 2 5 เปล่า
ยัง
ไม่ได้มากกว่า ก็ข้ามไปไม่ต้องทำนั้น delay มาตรงนี้ปั๊บ LED pin R ก็จะสว่าง 20
ก็บวก20
พอสว่าง 20 ปั๊บ ลงมาบรรทัดนี้ 20 บวก fade amount ถูกไหมยังเป็น
40
40 ใช่ไหมครับ 20 บวก 20 เป็น 40
มันก็บวกแบบเมื่อกี้
40
มันก็เหมือนเดิมเลย
สิครับ
เหมือนเมื่อกี้ เหมือนเมื่อกี้
อ๋อ
เหมือนเมื่อกี้ ไม่ได้เปลี่ยนเลย ก็คือแค่ใส่เป็นตัวแปรว่าผมอยากจะเปลี่ยนเลขตรงนี้
แค่ โอเค
คือไม่ได้ใส่ integral แล้วอย่างไง
ไม่เหมือนเดิม ผลลัพธ์ตอนนี้เหมือนเดิมเลยครับ ผลลัพธ์วันนี้เหมือนเดิม
อ๋อ
เพียงแต่เขียนอย่างนี้เพื่อที่ว่าเกิดในโปรแกรมผมบอกว่าถ้ามีการกดปุ่มเพิ่ม ให้ fade amount เลขนี้เปลี่ยนจาก 20 ไปเป็น 40
อ๋อ
เพื่อที่มันจะได้เพิ่ม step โดยการเราที่เราโปรแกรมได้อะหมายถึงว่ากดปุ่มในโปรแกรมได้
อ่า
ไม่ใช่กำหนดตั้งแต่เริ่มต้น อันนี้มันยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงมาก คือต่อไปมันจะมีกดปุ่มอย่างเงี้ยครับ
ยังอาจารย์ยังไม่เอา
ครับ แล้วมีแบบแรนดอมไหมครับ
เอาเรียนดอมเลยโอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยว
random มีใส่ฟังก์ชัน random ได้
ไปทีละรอบโอ้โหแค่นี้ก็มาตามแล้ว
เริ่มละเริ่มละ
ตอนนี้คือถ้าถามว่าอยากให้ทำอะไรอยากให้พอมาถึงสองพอมันสว่างสุดเนี่ย ให้พี่เติมนิดนึงได้ไหมแบบสว่างสุดแล้วก็มาดับ แล้วกลับไปสว่าง
Step down
ลบ
ลองดูดิครับว่าได้ไหมเนี่ย ก็จะมืดก็สว่างสุดแล้วก็เบาดับแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยพอจะเขียนได้ไหม
ไม่ได้
ก็น่าจะลบ ก็น่าจะลบอ่ะ
ก็ตั้ง2,500ไปเลย
แต่ว่ามันเที่ยงแล้วเหรอครับ ผมก็แค่ฝากโจทย์ไว้เผื่อพี่สนใจอยากทำหรือพี่อาจจะแบบไม่ไหวแล้วก็แล้วแต่พี่สะดวกก็ทานข้าวครับผม
ได้
<laughs> ก็ฝากไว้ให้คิดว่ามันทำได้แหละครับ แต่ว่าก็แค่ เผื่อสนใจอยากทำเพิ่ม
ปิดไหม ปิดไฟ
ปิดแอร์นะ
เดี๋ยวพี่เรียนแกนบัตรถ้าเขาใช้ Arduino พี่ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่อง
ปิดเลยนะ
ปิดเลยครับ
พวกนี้อะครับ ผมมั่นใจ
ปิดไอ้นี่นะ
ครับผมปิดได้เลยครับ
ปิดแล้วปิดก่อน
อันนี้ก็เหมือนเป็น intro ลองให้พี่ พอเห็นนะ
อาจารย์ครับก่อน Arduino นี่เราใช้ Python โค้ดมันได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
มันขึ้นอยู่กับ compiler มันขึ้นอยู่กับเพราะว่า ตัวเนี้ยมันก็จะโดน compile ไปเป็นภาษาเครื่อง
ครับ
ถ้ามันมีคนทำ compiler ที่เปลี่ยน Python ไปเป็นภาษาเครื่องเนี้ย
อ๋อ compiler
ใช่ หลักๆมันขึ้นอยู่
แต่
แต่ผมเคยเห็น Micro Python
อ่า
แต่ผมไม่เคยไปเล่น เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าตัวนั้นพอมัน compile มาแล้วเนี่ย มัน compile ไปเป็น ชิปตัวไหนได้บ้าง มันก็จะมี
แล้ว
เฮ้ยยัง
ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้ Python มันใช้คำว่า interpreter ครับอาจารย์ แล้วมันแตกต่างอะไรกับ compiler ครับ
จริงๆเมื่อก่อน interpreter มันคือแปลทีละบรรทัด
ผมไม่ใช้แล้วเดี๋ยวผมปิดหมดเลย
แต่ว่า compiler เนี่ยคือแปลทั้งก้อนแล้วทำ
อ่า
ผมไม่มั่นใจว่าปกติผมก็เรียกเป็น compiler ถ้า interpreter ใน Python น่าจะหมายถึงทำทีละบรรทัด แต่ถ้าจะ compile แล้วใส่ไปมันต้องใช้คำว่า compile
พี่ไว้นั่นแหละเดี๋ยวบายเรียก
แล้วเปลี่ยนได้บางก้อนแล้วก้อนนี้
เดี๋ยวบายเขามาเรียก
ปิดเฉยๆพี่
เออปิดเฉย
แต่ Python น่ะมันจะมีมันเป็นภาษาที่ง่าย ง่ายความหมายคือว่าอย่างเช่นเราอยากได้ตัวแปรเนี่ย อย่างเราอยากจะให้ตัวนี้เป็นตัวแปร เราเขียนไปเลย byte next เท่ากับ0ไม่ต้องมีคำว่า int
ครับ
คำถามคือเวลาเราอยู่ใน PC อ่ะ มันก็ทำได้ดิ มันจะจองแรมไว้ก็จองไว้มากสุดเลย แรมใน PC มีเป็นกิก
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
มันแต่ง่ายกับคนเขียนใหม่ๆอ่ะ ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมจะเก็บอ่ะมันคืออะไร ผมก็ประกาศขอเป็นตัวแปรเฉยๆแต่ถ้าบอกว่าโอเคได้ ก็จองไว้เต็มๆ แต่พอมาเล่นกับระดับนี้อ่ะเกิดจองไว้เต็มๆตลอด มันก็เต็มมาดิใช่ไหมครับ
ครับใช่
มันก็ต้องเล่นกับคนที่เหมือนกับต้องรู้รายละเอียดตรงนี้นิดนึงว่าเรามี memory น้อยนะตัวนี้เราใช้ได้แค่นี้
อืม
เพราะฉะนั้นเราประกาศเท่านี้
แมวสีส้ม
ครับ
มันก็จะยากกว่า Python ที่ส่วนหนึ่งที่ยกตัวอย่างให้เห็นว่า มัน ไอ้ตัวนู้นมันง่ายกว่า แต่พอมาเล่นระดับไมโครมันต้องรู้ไง มันก็เลยกลายเป็นยากกว่า
ครับเฮ้ยผมว่าดีนะอาจารย์คืออย่างเวลา ไอ้อย่างผมเองผมสับสนเรื่องว่าเฮ้ยทำไมที่ Python รันใน
เอ้า
PC มันทำได้
พี่ถอดปลั๊กทำไม
แต่ทำไมพออยู่อย่างเงี้ยอ๋อแต่มัน
PC มันแรมโอ้โหไม่นั่งลองมาใส่ไปเถอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมต่อให้
ไม่ใช่
<laughs> ใช่ไหม
อันเนี้ยพี่ถอดไปเถอะ
อันนี้มันตัว limit
อ๋อ
อันเนี้ยพี่ถอดออกไป
อ๋อ ใส่ตัวนี้เดิน
พี่ดึงออกมาเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวบ่ายเขามาต่อพี่ไม่เป็นไร
แปด 90 ไม่เป็นไร 890
อย่าไปซีเรียสโอ้โหไอหมาตัวนี้
ไม่
เอา
เป็นไร
จะมีแสงให้มันไม่ขึ้น
ปักเด็กนี่หว่า
ปัก
ล่างล่าง
คือ
ยังไงพี่
วิว
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
อะไรนะพี่
มั่วไปเรื่อย ไม่ใส่อะไร
คือจริงๆเราไว้ใช่ไหม
โอ้ยตามผมก่อนแล้วเบื่อนี้
ไอ้ที่เราจะเรียนไอ้ของพวกนี้ ไม่ต้องมานั่งลง
อ๋อก่อนเรียน
ใช่
แล้วมันจะดับเลย ตาย อ๋อหมายถึงว่าเห็นแล้วก็สุดท้ายก็ดับแล้วก็ค่อยสว่าง
จะพักเที่ยงนะ เดี๋ยวพี่ กระเป๋าวางไว้ในห้องนี้ได้เลยนะ ล็อกห้อง
ไอ้ของ ส่วนมากผมไม่ได้อยู่ใน
นี่คือดับเลยนะ
แต่นี่ผมกำลังชั่งใจว่า
งงเลย
ไอ้ตัว